เป็นมืดจังเลยพี่เส้นนี้ มันมีร้านอยู่เหรอครับเนี่ย มันวัดนะนี่ ร้านอาหารอะไรจะอยู่ในวัด มิชลินสามดาว
ระดับครูเต้ยร้อยล้านวิวให้มากินที่ศาลาวัดเนี่ยนะ น่าอร่อยแฮ่เดี๋ยวผีก็หลอกหรอก
ถึงแล้วได้กินแล้วนี่
โอ้มันอยู่ในวัดเลยเหรอพี่
กระเพาะปลาเอ้าเขามาออกงานไงคือที่พามาที่วัดเนี่ยก็เพราะว่าเขามาออกงานไงนานๆจะได้กินเขามาออกงาน
อ่าเริ่มไม่ไว้ใจแล้ว
ออกงานเวลานี้เหรอ
แต่เราไม่แน่ใจว่างานอะไรนะแต่เขาบอกเขา
เสร็จไปแล้วพอดีเลย
สวดเสร็จแล้วเนาะ
กำลังเลี้ยงกำลังเลี้ยงพอดี
ก็ได้กินพอดี
อือหือกระเพาะปลาบ้านงาน
มีคนอื่นอยู่ด้วยเหรอครับ
เอาก็เขามาออกงานเจ้าภาพไง
อ๋อครับ
ก็คือมากินงานเขา
ครับ
ใช่ ก็มาถึงก็เสียใจเขาหน่อยแล้วเราก็กินเขาปลางานเขาเราได้กินนะ
แล้วมันเป็นกระเพาะปลาจริงไหมล่ะพี่หรือมันเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
อ่าเริ่มไม่ไว้ใจแล้วประสบการณ์สั่งสม
มันอยู่ในวัดนะครับก็เลยแปลกๆนะครับเอาได้ครับพี่
เอายัง ไปนะ
ครับ
โอ้โหไปก็ไปมาหลายที่แล้วเตยเอ้ยมากินกระเพาะปลาในวัดอร่อยก็ต้องศาลาซะด้วย โอ้โหต้องขอไว้อะไรกับผู้เสียชีวิตด้วยนะครับบ้าบอยยังไม่เสียชีวิตครับอันนี้ทีมงานของเราเองถ้าจำได้นี่ดินตัวกลั่นของเราเนี่ยแหละครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โทษทีครับ เพิ่งถ่ายรายการสดขออนุญาต เสียใจด้วยนะครับ
โอ้โหใหม่เป็นเจ้าภาพ
พระสวดแล้วครับ
ใช่ครับพอดีพระสวดไปแล้วครับ
อ๋อ
เรียกได้ว่าทุ่มทุนมากจัดดอกมงดอกไม้บ้าบอยยืมจากศาลาข้างๆมาอย่าลืมไปคืนด้วยนะเดี๋ยวเขามาทวง
เพราะงั้นเดี๋ยวเรากินกระเพาะปลาก่อนได้ไหมครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญพี่บ๊วยท่านนู้นเลยครับ
ขอบคุณครับ ไป ไปกินครับ
เอ๊ะอยู่ดีมากินบ้านงานนี้ได้เลยเนี่ย
ครับขอบคุณครับอยากให้เต้ยได้ชิมอ่ะเชิญครับ
อ๋อนี่เหรอครับที่ว่าสวัสดีครับ
ใช่ใช่ใช่
มิชลิน
มิชลินไกด์นี่แหละ
มาจัดไกลนะครับวันนี้
โอ้ไม่เป็นไรครับผมนี่อิ่มแล้ว
อันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
มีกระเพาะหมูอืม
กระเพาะปลา
ฮะ
แหม
กระเพาะปลาก็น่ารับประทานแม่ค้าก็ดูอืมน่ากินเนี่ยแหละครับเอ้ยน่ารัก
ไม่มีเนื้ออะไรที่แปลกประหลาดใช่ไหมครับในนี้ มากินในที่แบบหวาดเสียวด้วยดูนะครับเผื่อมันมี
แล้วต้องกินที่งานนี้ด้วยครับ
มันมีเนื้อแปลกๆ
ระวังผิดโจทย์แล้วแกกระเพาะปลาเนี่ยอร่อยจริงแต่สถานที่เนี่ยแหละอืมเจอแน่
แปลกๆนะ
เชิญเชิญอันนั้นให้ ครับแล้วน้องเป็นอะไรครับ
น้องพอดีน้องผมเขา ขับรถไปประสบอุบัติเหตุนะครับที่ต่างจังหวัดที่มหาสารคามเหมือนเขา เขาเป็นแฟนคลับ
เฮ้ย ผมเพิ่งไปเตะบอลสารคามมา
โอ้โหนี่เรื่องราวนี่มันช่างพอเหมาะพอเจาะกันเลยทีเดียว
เหมือนรู้ว่ามีมีคอนเสิร์ตเต้ยเล่นที่ราชภัฏสารคามครับ
ครับ
เหรอ
อืมข้อมูลเป๊ะ
เขาเขาก็รีบออกไปแต่เช้าไปกับเพื่อนเขาสี่คันนะครับน้องชายผมประสบอุบัติเหตุอยู่คนเดียว
ประสบอุบัติเหตุตอนไปดูคอนเสิร์ตเต้ยซะด้วย
แล้วเป็นไรอะก็คือ
คือว่าเขาขับรถไปฮะแล้วเหมือนว่ารถสิบล้อมาเบียดเขาพี่
และชนสิบล้อ
รถสิบล้อมาเบียดแล้วเขาหลบออกไป
อืมมุกนี้อีกแล้วพวกแกเนี่ย
หักหลบออกไปไปเจอกระบะพี่
ก็เราชี้ทางให้จับโป๊ะเนี่ยเต้ยจะกังวลอะไรนักหนาจับโป๊ะได้แล้ว
เอ่อ กระบะเปียกเข้ามาเหมือนว่ารถน้องผมอะเบี่ยงขวาไปแล้วกระบะพุ่งมาแต่โชคดีกระบะมันเบรกได้พี่
อ๋อ เอา
ครับกระบะมันเบรกเบรกได้แล้วน้องผมก็ผ่านไปพอดีไปเจอไฟแดงข้างหน้าหมาวิ่งตัดหน้า
อืมชนหมาเหรอ
หลบหมาได้แล้วก็ไปล้มตกไปข้างทางครับพี่
เพื่อพวกแกนี่นะยังไม่หยุดอีก
อืมเสียใจด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะใช่ครับ ไป ใส่จิ๊กโชว์ไหมไหนๆมาแล้ว
อะไรนะพี่
จิ๊กโชว์ใส่ไหม
วันนี้โอเคแล้วครับพี่ไว้ มันรสชาติยังไงครับวันนี้
จิ๊กโชว์ไงจิ๊กโชว์
ซอสเปรี้ยวสไตล์จีนครับแม่เต้ยระแวงเกิน
ระแวงไปแล้ว
เราเองครับ
ระแวงสิ่งที่คุณระแวงกับเพาะปลาไม่มีอะไรแต่ที่มีอะไรอ่ะอยู่ในศาลา
ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เลยครับพี่ ไม่ค่อยหิวนะครับ
ชิมหน่อยเป็นไงเป็นไงรสชาติ
นั่งกินสกลางศาลาเลยทีเดียว
พามากินไก่นะครับ
กินเสร็จแล้วกรวดน้ำต่อด้วยนะหิวแน่
เอาครับพี่ด้วง อร่อยครับ
อันนี้ผู้กำกับก็ต้องมากินเป็นเพื่อนแล้วครับจะได้รู้ว่ากระเพาะปลาไม่มีอะไรเพราะมีอะไรมันอยู่ตรงนู้น
ไม่ผมระแวงว่าแบบใส่อะไรแกล้ง อะไรพี่
แน่ทำเป็นเห็นแน่ทำเป็นชี้โพรง